สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิว เป็นเครื่องบินฮอบังคับนะครับ helicopter บังคับนะฮะ เป็น XK นะครับ ยี่ห้อ XK ในรุ่น K127 นะครับ เป็นระบบไจโร 6 แกนนะครับ 4 Channel ตัวนี้ flight time 16 นาทีนะครับ เป็นเวลามาตรฐานของการบินนะฮะ ก็คือกำหนดมาจากโรงงาน ถ้าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่มันนานขึ้นนะครับ มีอายุการใช้งานที่หลาย ๆ รอบ เวลาตรงนี้ก็อาจจะลดลงนะครับ ก็ความกว้างของใบพัดนะฮะ 253 มิลลิเมตรนะครับ ความยาว 280 มิลลิเมตรนะครับ เป็นสีสันสวยงามนะครับ ตัวนี้อัปเกรดมอเตอร์หางใหม่นะครับ เป็นแบบปลั๊กแบบถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องมารื้อชุดหางบัดกรีสายไฟใหม่นะครับ ดึงปลั๊กเปลี่ยนได้เลย รีโมทคอนโทรลก็แบบนี้นะครับ 4 ช่อง แบตเตอรี่เป็นแบบ เป็นเคสนะครับ เคสแข็ง โอเคนะครับ มาดูก้อนในกล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฮอสีส้มนะ ส้มคาดน้ำเงิน สกรีน K127 ตัวนี้ใช้ swash plate นะครับ จะเหมือนฮอจริงเลยนะครับ การ control พวกนี้จะบิน control ได้แม่นยำแล้วก็บินทรงตัวได้ดี เป็นระบบ servo แบตเตอรี่นะครับ เป็น 3.7 โวลต์นะครับ 500 มิลลิแอมป์ก็มีสายชาร์จ USB นะครับ เอาเสียบชาร์จเข้ากับแบตแล้วก็เสียบกับ USB ที่ชาร์จมือถือพวกนี้ power bank ได้หมดเลย แล้วก็จะมีอุปกรณ์ใบพัดสำรองนะครับ ใบพัดหลัก main gear ใบพัดหกเหลี่ยมสำหรับถอดเปลี่ยนใบแล้วก็ไขควงนะครับ รีโมทคอนโทรลนะเป็น stick อลูมิเนียม จับถนัดมือดีนะครับ มีระบบ Low High Take Off Landing แบบ auto นะฮะ มาดูระบบข้างในนะครับ นี่นะครับ เป็นบอร์ดแยก servo แยกนะฮะ ถ้าเป็นฮอในลักษณะแบบนี้มันก็เคยมีพวก V911 นะ ที่เป็นไซส์เดียวกันนะตัวนั้นมันจะเป็นบอร์ด servo รวม ตัวนี้ servo แยกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่แบตทดสอบกันนะครับ Canopy มันจะมียางล็อกนะแล้วก็เป็น ขา canopy เราก็ต้องใส่ให้มันตรง นี่นะครับ โอเค มาเดี๋ยวมาใส่แบตบินกัน ปึ๊บไฟสถานะทำงานนะครับ เปิดรีโมท โยกคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้งเป็นการจับคู่ แล้วก็มาโยก stick ดูนะครับการทำงาน servo พวกนี้ แต่คันเร่งเนี่ย จะยังไม่ทำงานนะ เราจะต้องกด take off นะครับ ตัวนี้นะครับ มันถึงจะทำงานบินขึ้นนะ โอเค มา กด take off นะครับ นี่ บินขึ้นมา ชนกอหญ้า นะครับก็จะเป็นล็อกความสูง แล้วก็ลดระดับลงมาก็ได้นะครับแล้วเราก็ปล่อยไว้เราก็คุม ซ้ายขวาหน้าหลังพอเนี่ยนะ เราอยากสูงเราก็ ดันสติ๊กขึ้นไปนะครับมันก็จะ ยกระดับความสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับ โอเคมาเรามาบินเดินทางกัน สูงไกลเท่าไหร่นะครับ เป็นคำถามยอดฮิต สูงไกลไม่เกิน100 เมตรนะครับ เล่นจริงๆก็40-50 เมตรพอเพราะว่า สายตาเรา มันจะมองไม่เห็นเราเล่นเท่าที่สายตามองเห็นนะครับแล้วมันจะปลอดภัย นะครับ สามารถสู้ลมได้นะครับ ตัวเล็กแต่ว่า จัดเต็ม การบินคือแบบ สวยอ่ะ นะครับ บินได้เหมือนฮอตัวใหญ่เลย ตัวเล็กๆบินนิ่งสวย สำหรับใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะ XK K127 นะครับ สามารถติดต่อที่ Line ID และเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับ แล้วก็ ราคานะครับจะอยู่ที่คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมเอาฮอลงจอดนะครับ ลมแรง โอเคนะครับ สวยงามสำหรับใครชื่นชอบ K127 ก็ ช่องทางการติดต่อที่บอกไปข้างต้นนะครับ เป็นฮอที่น่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ